ถ้ากำลังจะถูกจ้างออก แนะนำด้วยค่ะว่าเราต้องได้สิทธิ์อะไรบ้าง จ้างออกเนี่ย เราไม่ได้สิทธิ์อะไรตามที่กฎหมายกำหนดนะ ถูกจ้างออก ไม่ได้สิทธิ์อะไรตามที่กฎหมายกำหนด อ่ะได้สิเนาะได้สิทธิ์เดียว ได้เงินว่างงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประกันสังคม เทียบเท่าการลาออกเองนะครับ เพราะการจ้างออกเนี่ย มักจะลงเอยด้วยการที่นายจ้างให้เขียนใบลาออก การจ้างออกคือการที่นายจ้างเสนอจ่ายเงินให้เราก้อนหนึ่ง อาจจะเท่ากฎหมายคุ้มครองแรงงาน อาจจะน้อยกว่าหรืออาจจะมากกว่า เพื่อแลกกับการที่เราเขียนใบลาออกให้นายจ้าง อันนั้นเรียกจ้างออก แต่ถ้าคุณถูกเลิกจ้าง คุณจะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามที่กฎหมายกำหนด ตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ตามคุณสมบัติอายุงาน และถ้านายจ้างไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้า คุณจะได้ค่าตกใจ หรือค่าบอกกล่าวล่วงหน้าตามมาตรา สิบเจ็ด ด้วย และคุณจะได้รับเงินว่างงาน หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือนนะครับ จ้างออกไม่ได้สิทธิ์ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ได้สิทธิประกันสังคมอย่างเดียว เลิกจ้างคุณจะได้ค่าชดเชย ได้ค่าบอกกล่าวล่วงหน้า สิทธิประกันสังคมกรณีถูกเลิกจ้าง เนาะต้องชัดเจนว่าคุณน่ะถูกจ้างออก หรือกำลังจะถูกเลิกจ้าง